คราวนี้เรามาถึงการ mutation นะครับ การ mutation หรือว่าการกลายพันธุ์ เป็นการเปลี่ยนแปลงของสารพันธุกรรมนะครับ อย่างกระทันหัน ไม่ว่าจะมาจากเหตุการณ์ใดก็ตามนะครับ ถ้าเป็นความผิดปกติที่เซลล์สืบพันธุ์หรือว่าแกมมีตนะครับ จะสามารถส่งต่อไปที่รุ่นถัดไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าผิดปกติที่เซลล์ร่างกาย มันก็จะเป็นความพิการแค่ส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ สารที่มีผลทำให้เกิดการกลายพันธุ์หรือว่าการ mutation เนี่ยนะครับ โดยหลักๆแล้วก็จะทำให้เกิดโรคมะเร็งด้วยนะครับ เช่นหนึ่งก็คือสารจากรังสี รังสีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือรังสี ยู วี จากแสงแดด รังสี เอ็กซเรย์ แต่ว่าต้องโดนในปริมาณที่มากๆนะครับ แล้วก็รังสีนิวเคลียร์นะครับ แกมมา อัลฟา เบต้า นะครับ อันที่สองก็คือควันบุหรี่นะครับ ควันบุหรี่มีสารนิโคตินอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้เจ้าสารนิโคตินก็จะเป็นตัวก่อให้เกิดโรคมะเร็งทางตรงเลยนะครับอ่ะสุดท้ายก็เป็นรังสี ยู วี ที่พี่บอกไปแล้วเนาะ ซึ่งการ mutation นะครับ แบ่งออกเป็นสองรูปแบบ ก็คือเป็น mutation ในระดับยีนนะครับ ด้านที่สองก็จะเป็น non disjunction ก็จะเป็นโครโมโซมนะครับ โครโมโซม mutation โอเค เนาะเป็นความผิดปกติในระดับยีน แล้วก็ความผิดปกติในระดับโครโมโซมนะครับ ก็คือในระดับที่ใหญ่ขึ้นมา โอเคไหม คราวนี้ครับ คราวนี้ เรามาดูแบบแรกก่อนนะครับ ก็คือ gene mutation นะครับ มาดูในรูปนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้เป็น normal ดี เอ็น เอ นะ เป็น template ดี เอ็น เอ strand เป็นสาย template ที่ใช้ในการถอดรหัสเพื่อสร้างเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เกิดขึ้นนะครับ ก็จะได้เป็น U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  A U G A A C G U นะครับ เมื่อมีการถอดรหัสออกมาแล้ว ก็จะได้เป็นพวกกรดอะมิโนเหล่านี้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นฟีนิลอะลานีนนะครับ ไทโรนีน อะลานีน อาร์จินีน ถูกไหมครับ อันนี้คือสายปกติ ยังไม่ได้มีความผิดปกติใดๆเกิดขึ้นเนาะ คราวนี้ถ้ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันความผิดปกติเกิดขึ้น ตัวแรกสุดเลย เรียกว่า silent mutation นะครับ silent แปลว่าเงียบ ถูกไหมครับ อ่า จากเดิมที่มันควรจะเป็น A มันเปลี่ยนมาเป็น G นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยู ยู ซี กับ ยู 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 เนี่ย มันให้กรดอะมิโนตัวเดียวกัน ถูกไหมครับ ก็คือฟีนิลอะลานีนนะครับ เพราะฉะนั้น silent mutation ก็คือการเปลี่ยนรหัสแล้วได้กรดอะมิโนตัวเดิม พอมันได้กรดอะมิโนตัวเดิมเนี่ย เท่ากับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงฟีโนไทป์เนาะ ไม่ส่งผลต่อฟีโนไทป์นะครับ ฟีโนไทป์ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในการสร้างโปรตีนแต่อย่างใด คราวนี้แบบที่สองเรียกว่า missense mutation พอเปลี่ยนแล้วนะครับ จากเดิมที่ควรจะเป็นอะลานีนมันได้ไกลซีนนะครับ อะลานีนเปลี่ยนแปลงให้เป็นไกลซีนนะครับ missense แปลว่าผิดพลาดนะครับ missense ก็คือการผิดพลาด เพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนแล้วได้กรดอะมิโนตัวใหม่ อ่า ก็เรียกว่า missense นะครับ แบบที่สามเรียกว่า nonsense นะครับ จากเดิมที่มันเป็นอะไรครับ ยู เอ ยู มันได้เป็น ยู เอ เอ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ ยู เอ เอ เนี่ยได้ stop codon เนาะ เปลี่ยนแล้วได้ stop codon อ่า ก็เรียกว่าเป็น nonsense นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสองแบบเนาะร่วมกันนะครับ เรียกว่า frame shift mutation นะครับ frame shift mutation ก็คือชิปหายเนาะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นมาของ base นะครับ หรือการขาดหายไปเนาะอันแรกเรียกว่า insertion ก็คือการเพิ่ม base เข้าไปเนาะเพิ่ม base แล้วทำให้สายอื่นๆเลื่อนหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพังทั้งหมดเนาะกรดอะมิโนตัวต่อไปต่อไปต่อไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เหมือนกันกับ deletion อันนี้ก็คือ base ขาดหายไป เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้กรดอะมิโนตัวที่เหลือเนี่ยผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ เรียกว่า frame shift โอเค ก็เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่ง สองสามสี่แบบ นะครับ เป็น mutation สี่แบบเนาะ เออ จำแค่นี้พอละนะครับ Silent Missense Nonsense Frameshift นะครับ โอเค อ่ะ จดเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกพี่นะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ ดูต่อ คราวนี้มาถึงเหตุการณ์ที่ชื่อว่า non-disjunction นะครับ ไอตัว non-disjunction คืออะไร มันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในระดับโครโมโซม พูดง่ายๆนะครับ โครโมโซมมันมีการแยกตัวที่ผิดพลาดนะครับ ในระหว่างการที่ แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ เป็นความปกติในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสที่ homologous โครโมโซมไม่ยอมแยกออกจากกัน ในระยะไมโอซิสหนึ่ง หรือ sister chromatid ไม่ยอมแยกออกจากกัน ในไมโอซิส สอง เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดความผิดปกติที่เซลล์สืบพันธุ์ สารบางชนิดเช่นสารที่ชื่อว่าคอชิซีน นะครับ มีผลทำให้การสร้างเส้นใยสปินเดิลเนี่ย ผิดพลาดนะครับ จนทำให้โครโมโซมไม่สามารถแยกออกจากกันได้ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ดูแรกนะ ไมโอซิสหนึ่งเห็นไหมครับ อันบนเนี่ยปกติ แต่ว่าอันล่างตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเกิด non-disjunction มันจะไปพร้อมกันเลย เห็นไหม คราวนี้พอไปพร้อมกันเนี่ย ไอเซลล์ลูกที่ได้ฝั่งนี้นะครับ มันจะมีปริมาณมากกว่าเซลล์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น n บวกหนึ่ง n บวกหนึ่ง ฝั่งนี้เป็น n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่งนะครับจำนวนโครโมโซมมันน้อยลงไป เนาะ ในขณะที่ เซลล์ด้านขวาฝั่งนี้นะครับ ในระยะไมโอซิสหนึ่งเนี่ย มันจะยัง แยกได้ปกติ แต่ว่า ในไมโอซิสสองนะครับ อันล่างสุดเนี่ยมันเกิด non-disjunction นะครับ เกิด non-disjunction ทำให้ อันนี้เป็น n บวกหนึ่ง อันนี้เป็น n ลบหนึ่ง ส่วนสองเซลล์ด้านหลังเนี่ย ก็ยังคงเป็นเซลล์ที่ปกติอยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น non-disjunction ในแต่ละบริบท นะครับ โอเค อ่ะได้เนาะ คราวนี้คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ เลื่อนลงมาเลยครับ คราวนี้มาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ ตัวของเนื้อหาหลักๆนะครับ ที่เป็น Central Dogma เนี่ยหมดแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้ออ่าแบบฝึกหัดกัน คราวนี้นะครับจากสาย ดี เอ็น เอ ห้า prime ไป สาม prime นะครับ ซึ่งสายด้านบนเป็น non template นะครับ สายล่างเป็น template เราแปลงจากสายบนให้เป็นสายล่าง จากนั้นก็แปลงให้เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ และแปลงให้เป็นโปรตีนต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่ให้เวลา สอง นาทีเนาะในการทำตรงนี้นะครับ วิธีการในการแปลงนะครับ แปลง ห้า prime ไป สาม prime ให้เป็น สาม prime ไป ห้า prime ก่อนนะครับ จาก A T G ก็จะเป็น T A C A A A ก็เป็น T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  G G G C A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  T G G T T G T A A A แล้วก็ A T C ถูกไหม คราวนี้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทำอย่างไรนะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คัดลอกสายที่เป็น non template มาเลยนะครับ วิธีการเนาะแต่ว่าคัดลอกมาเฉยๆไม่ได้นะครับ และเปลี่ยน T ให้เป็น U นะครับ ห้า prime ไป สาม prime A U G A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  C C C G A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  T C C A เขียนไม่พอ C C A U U U อืมแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ U A G นะครับ วิธีการแปลงให้เป็นโปรตีนเนาะเราจะต้องอ่านทีละ triplet codon นะครับ ความหมายของการอ่านทีละ triplet codon คืออะไรก็คืออ่านทีละสาม สาม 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 แบบนี้นะครับกรดอะมิโนที่จะได้ก็คือเป็นหนึ่งเมไทโอนีนเนาะ เอ ยู จี เป็นเมไทโอนีน เอ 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 เป็นลูซีน เอ เอ ซี เป็นแอสพาราจีนนะครับ แล้วเราก็เขียนต่อไปเรื่อยๆนะเป็นโพรลีน เป็นฟีนิลอะลานีน เป็นลิวซีน เป็นโพรลีนสองตัว แล้วก็เป็นฟีนิลอะลานีน ถามว่าอันสุดท้ายที่เป็น stop codon ต้องเขียนไหมไหม ไม่ต้องเขียนนะครับ ไม่ต้องเขียนลงไป เพราะว่าเป็น stop codon อ่าเพราะฉะนั้นเราตอบคำถามต่อเนาะคราวนี้ตอบคำถามสาย ดี เอ็น เอ เมื่อถึงปลายแล้วนะครับ จะได้กรดอะมิโนกี่กรดอะมิโน แล้วก็ได้พันธะไฮโดรเจน ไม่ใช่พันธะไฮโดรเจนนะ พันธะเปปไทด์เท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ได้เก้า amino acid แล้วก็ได้กี่พันธะครับ ได้แปด peptide bond โอเค ต่อมานะครับ ถ้าเปลี่ยนจาก C ในตัวที่เก้าของ non-template ให้เป็น T ตัวที่เก้าก็คือตัวนี้นะครับ C เปลี่ยนให้เป็น T เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก A A C จะเปลี่ยนให้เป็น A A U นะครับ เปลี่ยนเป็น A A U ซึ่ง เอ เอ ยู นะครับ มันเป็นกรดอะมิโนแอสพาราจีนเหมือนเดิม การ mutation แบบนี้นะครับ เป็นการ mutation ที่เรียกว่า silent mutation เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแล้วได้กรดอะมิโนยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเหลืออีกสามข้อเดี๋ยวให้ทำก่อนเนาะคราวนี้ในข้อที่สามนะครับ ถ้าเปลี่ยน T ในตัวที่ สิบเจ็ด ของสาย non template ให้เป็น C ตัวที่ สิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า T ให้เป็น C ใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็น U C A เนาะเอ่อในข้อนี้นะครับ มันจะได้อ่า missense นะครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยมันเป็น leucine เนาะมันเปลี่ยนให้เป็น serine นะครับ leucine เป็น serine อ่ะจะเกิดเป็น missense mutation นะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ ถ้าเบสตัวที่ห้าของสายนะครับ แทม non template หายไป อุ้ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ซีรีมันขึ้นมานะครับ โทษที ก็แน่นอนนะครับ เกิด frame shift แน่นอน แทบไม่ต้องสืบเลยนะครับ ส่วนข้อ ห้า ถ้าเบสตัวที่ เจ็ด ของ non template เปลี่ยนเป็น A เบสตัวที่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนเป็น A เอ้า มันเป็น A อยู่แล้วนี่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ส่งผลอะไรนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของอ่าพันธุศาสตร์โมเลกุลที่ไม่ได้รวมกับ Genetic Engineering นะครับ แล้วว่าของเนลไม่ได้สอบถูกไหมครับ โอเค เดี๋ยวจะไปทำข้อสอบกันเนาะ